ทุกคนสัญญามีดหมอหลวงพ่อเดิมมาพบกันอีกครั้งนะครับ รอบบ่ายนะครับ ครับก็หลังจาก ปีใหม่เนาะเราก็ลงพื้นที่มาเราก็ได้ของใหม่มา บ้างนะครับของใหม่ที่ได้มาจากพื้นที่บ้างนะครับไม่ใช่ว่ามีดใหม่นะ คือได้ของมาใหม่อย่างเงี้ย กับของที่ ยังอยู่กับเราก่อนนะคือของที่ยังไม่ได้ปล่อยออกได้นะครับ ก็เราจะมาไลฟ์ ให้ทุกคนชมกับเวียนไปเวียนมานะครับ ก็จะได้ศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อที่จะได้คนที่ยังฝึกเล่นหรือหัดเล่นจะได้ดูของเก่าดูจากของจริงครับจะได้ดูบ่อยๆดู บ่อยๆครับดูให้จดจำครับจะได้จำได้นะครับจะได้รู้ได้ ด้วยตัวเองแล้วก็ศึกษา เป็นตัวพร้อมนะครับสำหรับคนที่ดูเป็นแล้วนี่ก็ดูแป๊บเดียวเขาก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ครับต่อให้ ถ้าคนดูเป็นนะถ้าเกิดว่า ใครจะบอกว่าไม่แท้เขาก็ไม่เชื่อใครนะครับก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาตัดสินใจไปนะครับถ้าเกิดว่าของเราแท้ถ้าคนสวดว่าไม่แท้เนี่ยคนที่มั่นใจในตัวเองสูงเขาจะ รู้ได้เลยว่าไอ้ที่ว่ามึงว่าไม่แท้นะเพราะมึงดูไม่เป็นนั่นแหละเนี่ยเขาจะมั่นใจว่าอย่างนั้นเลยนะครับ เราต้องศึกษาถึงขั้นนั้นนะครับ ต้องดูให้เป็นก่อนนะครับแล้วถึง เช่าบูชากันเนาะ นะฮะไม่ใช่ว่า เพื่อความสบายใจกันนะครับเมื่อศรัทธานะครับ ชอบ ในวัตถุมงคลหลวงพ่อรักและศรัทธาในวัตถุมงคลหลวงพ่อก็เข้าใจนะครับแต่ว่าคุณรักต้อง ศรัทธาก่อนรักด้วยความศรัทธานะครับแต่คุณต้องดูเป็นก่อนนะครับจะได้ว่าความศรัทธาที่คุณมีอยู่นะก็จะได้ไม่ไปบั่นทอนความรู้สึกกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณ เช่าเราไปนะครับแล้วก็ไปเจอคนอื่นที่เขาก็สวดว่าไม่ใช่ไม่ถึงคุณก็จะจิตตกนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณดูเป็นนะคุณมั่นใจนะคุณเช่าไปนะครับ เราให้ใครบอกว่าไม่ถึง คุณก็จะประเมินค่าคนนั้นได้แล้วว่าเขาดูไม่เป็น มีถึงยุคถึงหลวงพ่อขนาดนี้ชัดเจนขนาดนี้คุณบอกคุณดูไม่ถึง นั่นแหละคุณดูไม่เป็นเนี่ยเราจะมั่นใจได้ขนาดนี้นะครับ ครับอย่าลืมนะครับว่าเงินคุณคือเงินจริงนะครับ ครับส่วนตัวผมเองก็เช่นกันลงพื้นที่ไปผมก็ต้องใช้เงิน บูชาเข้ามาเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถึงไม่แท้ก็ไม่จับมาเช่นกันนะครับ ครับดังนั้นจึงก็มาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมกันนี่แหละ ครับไม่ใช่ว่าอยากจะปล่อยอย่างเดียวนะครับอยากจะปล่อยให้คนที่รักและศรัทธาหลวงพ่อด้วยความจริงใจนะครับ ก็จะจัดจำหน่ายหลวงพ่อนะวัตถุมงคลนี้ครับให้หลวงพ่อไปอยู่กับคนที่รักและศรัทธาท่านจริงๆนะครับ ครับก็อย่างเช่นว่าที่เราได้มานะครับ ก็เมื่อก่อนเจ้าของเก่าเขาก็รักและหวงแหนไว้นะครับ แต่ตอนนี้มาถึง ยุคลูกยุคหลานเขาก็คือเราต้องยอมรับว่าคนรุ่นใหม่เนาะคนรุ่นใหม่เขาจะ คือว่าเป็นคนยุคใหม่แล้วนะครับก็หาว่าพวกเราเป็นคนโบราณไปอย่างนั้นนะครับก็ไม่ค่อยให้ราคาตรงนี้สักเท่าไหร่เนาะอย่างนั้น แล้วก็ยังมีโอกาส จับจองหรือหามาได้นั่นเองนะครับ อะไรที่มีราคาเขาก็ปล่อยมานะครับ ถึงแม้จะเป็นของปู่ของย่าเขานะครับรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาเสีย เขาจากไปนะครับเหลือแต่รุ่นลูกเราจะได้มาจากคนกลุ่มนี้นะครับ ครับแล้วเราก็ ครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อนะครับ หลายคนก็บอกว่า มันไม่มีแล้ว มันเข้าพิพิธภัณฑ์ไปหมดแล้ว เก่าป่านนี้แล้ว อันนี้ไม่เป็นความจริงเป็นความคิดที่แบบว่า บางคนก็พูดมาก็พูดตามๆกันไปนะครับ หรือบางคนก็สรุปไปเลยว่าด้วยความเป็นวัตถุมงคลที่มีอายุต้อง100 ปีนะเป็นร้อยๆปีเราจะเหลืออยู่เลยนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ไปอยู่กับคนที่ ไปอยู่กับบ้านๆไปอยู่กับชาวบ้านเขาก็เก็บไว้เขาบูชาเขาก็หวงแหนนะครับว่าเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเหล็กเป็นไม้เนาะไม่ใช่จะผุไปสลายไปไหนแล้วก็อยู่งั้นแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอย่างนี้นะครับสมบัติผัดกันชมเขาบอกงั้น ครับบางคนก็บอกอยู่พิพิธภัณฑ์หมดแล้วพิพิธภัณฑ์มันอยู่ตรงไหนนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับวันนี้ผมก็เคยไปที่วัดหลวงพ่อนะครับมีอยู่แค่ไม่กี่เล่มนะในพิพิธภัณฑ์ที่เขาโชว์ไว้เป็นตัวอย่างแบบอย่างเนาะ ครับมันเป็นคำพูดกันแล้วก็สรุปกันเองคิดกันเองนะครับ แล้วก็มองเห็นว่าเป็นวัตถุที่หายากมากมีอายุมากปั๊บ สรุปได้ทันทีเลยบอกว่าที่เจออยู่ทุกวันนี้คือของปลอมของปลอมของแท้ไม่มีแล้วอะไรเงี้ย อันนั้นความคิดของเขาเนี่ย ครับเราจะต้องดูความเก่าให้เป็นดูให้ได้ดู ภาพลักษณ์ การ สร้าง ยุค โบราณทันยุคโบราณยุคสมัยของความเป็นโบราณนั่นแหละ วัตถุดิบที่เขาใช้เขาสร้างเป็นยังไงอย่างเงี้ยก็อย่างนี้นะครับ ครับเอาพูดได้ยาวเลยครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความยาวนะครับ เพราะว่าความยาวนี้จะต้อง บอกกันทุกครั้งนะครับ เพราะว่าคนเขาจะเอาไปใช้เขาจะนึกถึงความยาวนะครับพกสะดวกไหมอะไรไหมนะอันนี้ก็9 นิ้วนะครับ เฉพาะใบก็4 นิ้ว 5 นิ้ว5 นิ้วเฉพาะใบ5 นิ้วนะครับ เอกลักษณ์ความเป็นเชิงช่างโบราณนะครับดำไม้ฝักไม้นะครับอลูมิเนียมขาบินโตอย่างนี้ไม้เก่าๆอย่างนี้แห้งๆยุบๆอย่างนี้นี่นะครับ นี่นะครับความเก่าที่ลอกเลียนแบบไม่ได้นะครับ ถ้าดูเป็นแล้วถ้าเกิดคน ถ้าบอกว่าคนดูไม่เป็นยังไงก็ไม่มั่นใจเนาะ เนี่ย เรื่องถนนราคานี่มันไม่มีไอ้จำกัดหรือตายตัวนะครับ บอกว่า บางคนก็บอกว่ามีดหลวงพ่อเดิมราคาพันราคาหมื่นไม่มีหรอกเงี้ยจะมีก็เป็นแสนขึ้นไปเงี้ยถ้าเกิดว่าต่ำกว่าแสนก็ถือว่าปลอมถึงว่าไม่ถึงก็มันแล้วแต่ครับมันไม่มีราคากลางเนาะของพวกนี้เนาะนะฮะ ก็มีราคาแสนก็มีอยู่นะครับหลักหมื่นก็มี อยู่เพราะของพวกนี้มันไม่มีราคากลางนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่า อยู่ที่ความพอใจเขาคนสองคนซื้อขายกันเท่าไหร่หรือว่ากันยังไงหรือความพอใจนะครับบางคนก็ ถูกใจให้กันฟรีก็ได้ครับบางคนก็แลกไก่กันบ้างแลกรถบ้างเนี่ยก็แล้วแต่นะครับมันก็มีด้วยความหลากหลายนะครับสมมติมีเล่มนี้ถ้าคุณบูชาในหลักหมื่นก็ไปอยู่กับคุณคุณรักคุณหวงแหนเขาก็บอกว่าเล่มนี้สร้างอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ ให้ผมนะตั้งแต่ผมได้มาชีวิตผมเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นธุรกิจค้าขายร่ำรวย เปลี่ยนไปนะครับ ใช่ไหม ทำธุรกิจแล้วก็เจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ดีการงานก็ก้าวหน้ามั่นคงใช่ปะ เดี๋ยวคุณบูชาเป็นหลักหมื่นนะเห็นไหมคุณก็ เกิดความรักหวงแหนนะโอ้ดีขนาดนั้นผมให้คุณแสนแสนผมก็ไม่ปล่อยผมรักของผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ จึงบอกว่าไม่มีราคากลางนะครับ ขอให้เราดูให้ถึง ดูให้เป็นเท่านั้นนะที่สำคัญต้องดูให้เป็นเท่านั้นนะครับ ดูให้เป็นดูให้มั่นใจนะครับ ไม่มีใคร มั่นใจแบบว่า หนึ่งในต้องอู้อะไรเงี้ยไม่มีใครมาหลอกเราได้มั่นใจในตัวเองอย่างเงี้ยแล้วถึงบูชาไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากได้แต่เราดูไม่เป็นขนาดนั้นเราก็ ไปให้คนที่เขาดูเป็นให้ คนที่เขาดูเป็นให้ช่วยดูช่วยตัดสินใจนะครับและคนคนนั้นคุณต้องแน่ใจว่าเขาเป็นจริงๆนะ นะครับคือมีดหลวงพ่อเนี่ย ไม่ว่าใครก็ใครเลยนะ ท้าได้เลยว่า ของแท้นะตอนเป็นของแท้นะ ไปให้คนอื่นดู10 คนนะ จะตีเกไป7เลยแหละ เพราะอะไรไอ้พวก7คนมันไม่รู้จริงหรอกมันก็พูดมันไปไงมันก็เอาความคิดทั้งมันที่ว่าโอ๊ยสมัยนี้มันไม่มีแล้ว แต่มีหลวงพ่อเดิมไม่มีแล้ว เขาเก็บไปหมดแล้วเขาพิพิธภัณฑ์ไปหมดแล้วตั้งหลายปีแล้วไม่เหลือเลยเหลือก็ของปลอมเกลื่อนมันก็จะพูดกันอย่างนี้แหละ นะหรือไม่ก็โอ้ต้องมีก็ราคาสูงไปแล้วอย่างเราเข้าไม่ถึงหลักแสนหลายแสนอะไรเงี้ยมันก็คิดมันไปอย่างนั้นแหละ แต่สำหรับคนที่ดูเป็นนะเขาจะดูปั๊บเนี่ยครับ ถึงแม้คุณจะได้ฟรีมา ถ้าเป็นของแท้เขาก็ดูแท้นะของไม่ถึงเขาก็ดูไม่ถึงนะ ต่อให้คุณบูชามาเป็นแสนเนี่ยถ้ามันไม่ถึงเขาก็ดูไม่ถึงเขาก็ มันก็ไม่ถึงนะแต่คนดูเป็นนะ โอเคนะครับครับน้องมิกแบบนี้ก็ให้ดูด้านในกันก่อนนะครับนี่ครับ ความเก่าถึงยุคถึงหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับเรื่องพุทธคุณเรื่องต่างๆก็ อันนี้ก็ไม่เน้นบรรยายนะครับเพราะว่า คนต้องดูเป็นแล้ว หนึ่งในต้องอูแล้วดูมีดหลวงพ่อเป็นขนาดนี้เรื่องพุทธคุณปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์ยังไงแล้วก็ให้รับทราบผ่านกันมาหมดเลยเนาะ ครับอันนี้เล่มนึงครับหน้าเกี้ยวแล้ว หน้าเกี้ยวเนาะโบราณ สวยงามนะครับ เล่มแรกผ่านไปนะครับเล่มที่สอง มาดูเล่มที่สองเหมือนกันนะครับเชิงช่างในยุคเดียวกันเลยครับอันนี้เป็นเนียมขาวพินโตอันนี้อันนี้ทองเหลืองฝาบาท ครับทองเหลืองฝาบาทเนาะ ยุคถึงหลวงพ่อและความเก่าความแห้งความลั่นความร้าวของเนื้อไม้นะครับ เหมือนเดิมนะครับแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับอันนี้ความยาวความยาวอันนี้สั้นกว่าอันเมื่อกี้หน่อยเล่มเมื่อกี้นี่เป็นเลขอัน ครับนี่ครับอันนี้ก็7 นิ้ว 6 นิ้ว เดี๋ยวผมดูก่อนตาไม่เคยโอ้8 นิ้ว 8 นิ้วพอดีนะครับทำใบก็4 นิ้วครึ่ง ความยาว8 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งเนี่ยคือมันพอดี คือกว่าๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้ครับอันนี้น่องสิงนะครับสัญลักษณ์เก่าๆเลยครับถึงยุคถึงหลวงพ่อนะครับคาบอะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรล่ะ คาบกุคาบเบ้าเลยครับ แน่น ทนทานนะครับ คลั่งเนี่ยอัดคลั่งอัดอะไรเนี่ยแน่นดี ยังไม่โยกไม่คอนนะครับนี่ ปอกทำได้ปอกเหล็กดำเนาะ ไม้ก็ไม้มงคลละ ให้ดูช้าๆเลยครับจะได้ขยายดูความดูก็ได้นะครับ โดยชัดเจนโดยชัดจดจำนะครับ จดจำจากของแท้ของแท้เป็นอย่างนี้นะครับ บางคนก็จะไปเห็นแบบไอ้ที่เขาดูแลดีที่เขารักษาเป็นของตัวเองเขาก็จะถูน้ำมันนะลงน้ำมันเช็ดถูมันก็จะเลื่อม นะครับอันนี้เจ้าของเขาก็เขาปล่อยไว้อย่างนี้นะพอเขาขึ้นหิ้งรู้ช้าไว้เขาก็ปล่อยเลยตำเลยไงสนิมฝุ่นฟุ้งอะไรเงี้ย มันก็เป็นอย่างนี้แหละเก่าๆเนี่ยเราก็มาเช็ดเรามาเป่าฝุ่นออกตอนนี้สนิมคราบอะไรเราก็ไม่ได้ ทำความสะอาดให้ไม่ได้เช็ดให้นะครับเพราะว่าเราจะเน้นเอาความเป็นเดิมๆ ความเป็นเดิมๆให้ทุกคนได้เห็น ความเก่านะความเก่าที่เลียนแบบไม่ได้นะ บางคนก็เห็นปั๊บว่าเก่าหาว่าโอ้โหไม่สวยเลยเคะคะอะไรเงี้ย ดูไม่น่า บูชาอะไรเงี้ยเหมือนว่าของสูงปล่อยอะไรได้ขนาดนั้นบางคนเข้าใจอย่างนั้นนะมันก็หลายคนหลายคนหลายความคิดเนาะ บางคนก็ว่าถ้าเราเช็ดทำความสะอาดบอกหาว่าเสียใบมีดบ้างอะไรบ้างเขาก็อยากจะดูความเก่าๆความเดิมๆแล้วก็ตัดสินใจเอาความเก่าๆเดิมๆอย่างเงี้ย พวกนี้แก้ไขได้รักษาได้นะครับเมื่อไปอยู่ของคุณนะ คุณต้องการความสวยงามนะครับผมก็ลงน้ำมันเลยน้ำมันเช็ดถูเช้าเย็นบ่อยๆเข้าดูด้วยใจรักถูดูไปถูไป เดี๋ยวก็เลื่อมนะเพราะเหล็กเขาดีอยู่แล้วเลื่อมมันสนิมใหม่ก็ออกหมดเลยเดี๋ยวสนิมเก่าเป็นสนิมคุม ดำเดิมมีเงาแวกวักสวยงามนะครับ ใครสนใจทักมานะครับ 0837508998 ครับอาจารย์สัญญาเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ